สวัสดียามเช้าค่ะ ทักทายจากนอร์เวย์ ยุง นอร์เวย์ก็มียุงค่ะ โตบักใหญ่นึงปากกำลังจะดังไฟอ่ะ เฮ็ดแนวกินค่ะ มาค่ะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มนำกัน ใส่ปลาดุก อันนี้เป็นน้ำมันนะคะออยไฟ เอ้า มันยุงจับหัวบ่ น้ำมันนี้อันตรายนะคะเวลามีควันหรือมีไฟที่ไฟมันติดน้อยจังเลย บีบน้ำมันใส่สิไม่ไม่เอานะคะไม่ทำเพราะว่าไฟเล็กๆหรือว่าควันที่ขึ้นเนี่ย มันทำให้นำไฟมาสู่น้ำมันเวลาที่เราเทโอ้ไฟก็ขึ้นหน่อยแต่บีบน้ำมันใส่นั่นอย่าเฮ็ดเลยค่ะมันจะขึ้นมาบนขวดน้ำมันเลยแล้วก็ลุกท่วมเชื้อเพลิงนะคะเล่นกับไฟไม่ได้ต้องต้องให้มันไม่ติดจริงๆก่อนแน่ใจว่ามันไม่ติดจริงๆค่อยใส่น้ำมันเพิ่มแล้วก็จุดไฟแช็กอ๋อบ่แม่นไฟแช็กกับไฟนี่ล่ะอืมมันซุ่มค่ะหมอกลงเนาะยามคืนตอนนี้ยังหนาวเย็นๆค่ะแต่แดดมาเดี๋ยวก็ร้อนละแน่บ่ติดบ่ติดสงสัยได้เอากล่องใหม่เพราะว่ากล่องนี้มันอยู่ข้างนอกบ้านไม่ช่วยไปเอากล่องใหม่กันได้ค่ะกล่องใหม่ไม่ขีดเก่าได้ไหมเปลือกไข่นะมาจะได้กลิ่นหอมๆตั้งแต่ครั้งก่อนนะถามสูตรเพื่อนอย่างดีว่าตอนที่แม่ของเพื่อนขายไข่นะคะไข่โตไข่หั่งๆไข่เข่าเพิ่นเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มจั่งใดเพื่อนก็ให้สูตรมานะคะอ่าแล้วทีนี้สิมากินกับไข่ต้มมันก็บ่คือนะคะก็เลยโอ๊ยลองไปกินไข่เข่าไข่โตบ้านเฮาดีกว่าที่นี่ทำได้แค่ไข่ปิ้งหรูหราสุดแล้วอาหารไทย เป็นอาหารที่มีแบบหลากหลายแล้วก็ แซ่บๆนะคะอยู่ทางนี้ บ่ค่อยมีหยังแซ่บบ่มีหยังแซ่บดอกค่ะ กินได้แต่ว่ากินกินเพื่ออยู่ แต่เราก็เฮ็ดอาหารไทยกินนะคะบ่อดหรอกค่ะแนวกินมีหลายอย่าง ร้านไทยมีเกือบทุกอย่าง เตรียมพริกมาไว้ทอดกันค่ะเราจะทอดจักหน่อยให้มันหอมๆทอดในน้ำมัน ใส่แกงหน่อไม้ส้ม แต่ไม่มีผักใบแมงลักนะคะเดี๋ยวให้ไฟติดกันนะคะให้ นี่ก่อน ใช้เวลาอีกสักประมาณสิบห้านาที เดี๋ยวค่อยมาแกงกันนะคะ ไม่มีใบแมงลักก็ไม่เป็นไรเราใส่ใบมะกรูด ใส่ ตะไคร้นะคะความหอมมันก็จะมีอยู่ตรงนั้นแหละ ใบแมงลักก็จะ ก็จะดีมากถ้ามี แต่ตอนนี้ มีผักอันนี้ กะเพราหรือโหระพาฝรั่งมันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเสียรสนะคะของแกงหน่อไม้ส้ม ไม่ใส่ซะเลยดีกว่า อันนี้งามอยู่ค่ะ ได้หลายต้นเยอะ นี่กระถางกระไร เดี๋ยวรอให้ไฟติดแต่ปะไปเอาหม้อแกงก่อนนะคะ ผ่านไปเป็นสามสิบนาทีแล้วค่ะ ทานปะไหม ทานถุงไหมค่ะ ซื้อคนละล้าน มันก็เลยแบบ เป็นไหมคนละชนิดมั้งค่ะ ถ้าจนแดดร้อนแล้วค่ะ ตะไคร้ หอมหัวแดงหอมแดง หอมแดงทางนี้หัวใหญ่ๆค่ะ พริกค่ะ ถ้าพริกกรอบแล้วก็จะเอาขึ้นมา ไม่ต้องต้มมันหรือยังไง เอาเป็นพริกกรอบนะคะเอาไว้โรยหน้า พริกสด นี่ค่ะ ยังบ่ฮ้อนหมดอยู่ไฟปะไหม จะสามสิบนาทีแล้ว การดังถ่านเนี่ยบ่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะถ้ามันอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะกินแห้งจักหน่อย แต่แต่เขาก็ไม่ว่านะแฟนก็ไม่ว่า แต่ว่า เขาก็มันก็จะมีกลิ่นนะเนาะมันไม่ใช่อาหารเขามันก็จะ กลิ่นมันก็จะไม่ได้หอมสำหรับเขา ลูกก็ยังบ่มักค่ะกลิ่น ธรรมดาแล้วเนาะ อันใดกลิ่นมันบ่หอมเขาก็ว่ามันบ่หอมนั่นแหละ นี่ใบมะกรูด ข้าวปลา นึ่งไมโครเวฟมาใหม่ๆค่ะ ข้าวเย็นก็มีนิดหน่อยผสม ปิดง่ายบ่น้อ ก็ไฟสิติดปลาสิบ่เน่าก่อน <laughs> ปลาดุกค่ะ ปลาดุกตัวหนึ่ง ใหญ่พอประมาณ มันมีมันค่ะ ไส้นี่เขาเอาออก แต่ว่าก้อนไขมันอยู่ในท้องมันนะ เขาไม่เอาออก สดแล้วก็มัน เขาโรยเกลือทากันค่ะ ปรับปรุงแค่น้ำปลา เกลือ หนักไปทางเกลือค่ะ น้ำปลานิดหน่อย พอได้กลิ่นหอมเนาะ สำหรับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเนาะ แล้วก็ก้อนคนอร์ บุยอง ก้อนคนอร์ ใส่ประมาณครึ่งก้อนค่ะ อืม นัว ข้าวกับเกลือ เห็นบ่คะ ขนาดพริกแห้งเนี่ยยังนานสุกอยู่ ไฟปลาซ่าขนาดค่ะ จะแกงใส่เห็ดด้วย ไปเบิ่งคลิปเนาะค่ะเมื่อคืนก่อนนอน มันเป็นรูปภาพเห็ดผึ้งหวานขึ้นมา แต่เป็นคนรัสเซียนะคะ เพิ่นไปเก็บเห็ด เพิ่นเห็นเห็ดอันนี้ล่ะค่ะ เห็นเห็ดนี่แหละ ดอกน้อยๆอยู่ทางรัสเซียเนาะ อืม อันนี้มีอีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นแบบโฟร์ซอฟ หรืออิหยังอะ เห็ดหนังไก่หนังแกะนะคะ ดอกนี้ใหญ่มาก เห็ดมันปู เพิ่นไปเห็นเห็ดมันปูดอกน้อยๆประมาณดอกเท่านี้ล่ะค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้เก็บดอกมันน้อยเนาะ ในรูปภาพเป็นเห็ดผึ้งเต็มเลยค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆ อ่า แต่ว่าเบิ่งจนจบคลิปนะคะ บ่มีเห็ดผึ้งค่ะ เป็น เป็นอิหยังรู้บ่คะในคลิปนั้น คลิปประมาณสิบกว่านาทีอยู่มั้ง เป็นคล้ายๆเพิ่นเห็นหมาป่านะคะ ปาคิดว่าหมาป่านั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นเนาะ ปาก็บ่ได้เข้าใจเนาะ แล้วทีนี้ในการถ่ายทำคลิปนะคะ อันจากหน้าที่หลังจากที่เห็นเห็ดแล้วนั้น เห็นมีหมาป่ามาหยอกเพิ่นกับหมู่เพิ่นอีกคนหนึ่ง หมาป่าเนี่ยมัน เดี๋ยวปาจะปาแชร์ไว้ในในในเอ่อ เพลย์ลิสต์ของปาเนาะค่ะ อ่า มันฮ้องคล้ายๆแมวนะคะ แมวประมาณนี้นะคะบ่ได้ฮ้องเป็นหมาเด้ค่ะ แต่ว่าถ้าคนรู้จักก็ไปเบิ่งก็ได้ว่ามันเป็นตัวอิหยังเนาะค่ะเนาะแต่ปาคิดว่าหมาป่าว่าปาเห็นหัวมันคล้ายๆหมาป่าเนาะ แล้วทีนี้มันตามคนนะคะ ตามอ่าอีกคนคนหนึ่งอะที่เพิ่นบ่รู้เพิ่นไปนำกันบ่คิดว่าไปนำกันนั่นแหละ อ่าย่างตามตลอดเลยคนนั้นก็ถือไม้เนาะค่ะกันแบบบ่ให้มันมาใกล้ก็สิย้านมันกัดหรือหยังแต่มันตามคล้ายๆว่า มันเห็นพ่อเห็นแม่มันจั่งซี้นะคะมันเห็น เห็นอิหยังที่มันแบบว่ารู้สึกว่าอยากไปนำอยากนำก้นน่ะค่ะคนถ่ายกล้องเพิ่นก็เว้านำแล้วก็หัวขวนนำเนาะค่ะเนาะแล้วคนถ่ายกล้องนี่เป็นเจ้าของคลิปปาคิดว่านะ มันบ่มาหาคนถ่ายกล้องเดะค่ะ มันบ่ได้ตามคนถ่ายกล้องมันมาหาอยู่แต่ว่าบ่ได้ย่างตามแต่มันจะตามอีกคนหนึ่งย่างนำเลยเพิ่นย่างไปไสมันก็ย่างนำเพิ่นถือไม้ถือไม้ไว้กันอาจจะกันกันมากัดกันอิหยังเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้หมาตัวนั้นน่ะก็ฮ้องแอ้วแอ้ว บ่รู้ความหมายของเขาอิหยังเนาะค่ะเนาะอืมแล้วทีนี้สุดท้ายแล้วโดนเติบเดะค่ะนานเป็นสิบนาทีหมาตัวนั้นน่ะเพิ่นเพิ่นแล่นหนีมันเพิ่นเพิ่นขึ้นรถหนีขับรถออกไปหมาแล่นนำรถค่ะแล่นนำตามโอ๊ยคือสิแบบว่าเอาเอาฉันไปอยู่นำแหน่เอาเอาไปนำแหน่ขอไปนำแหน่เอาไปเลี้ยงแหน่ประมาณนั้นบ่คะหรืออิหยังอยากมีหมู่หรืออิหยังเป็นหมาน้อยบ่บ่เห็นพ่อแม่บ่หรือจั่งใดเนาะค่ะเนาะอันเราก็คิดไปแล้วเนาะมันก็ภาพมันก็ออกมาแบบนั้นหรือว่าหิวอาหารแต่ว่าเขาเป็นสัตว์ป่าเนาะรึจั่งใดรึสิหมาหลงแต่ว่าลักษณะหูมันคล้ายๆหมาป่านะคะแล้วมันก็ฮ้องแบบแปลกๆปาปาเพิ่งเคยเห็นแล้วปาบ่ได้ไปอ่าบ่ได้ไปเบิ่งคลิปแบบนี้เนาะคะแบบมีพวกหมาป่าหรือหยังจั่งซี้แต่เราเห็นเห็นเห็นภาพมันก็คิดว่ามันคือนะคะนั่นล่ะปาแชร์ไว้ในลิงก์ไปอยู่ค่ะในในใน playlist ไปอยู่นี่ใกล้แล้วใกล้จะหอมแล้ว ฮ้อนๆแล้วค่ะกระทะ ไฟเริ่มฮ้อน นั่นแหละค่ะ สรุปแล้ว อันคลิปคลิปนั่นน่ะ เบิ่งแต่หมาจนจบคลิปเลยค่ะ แล้วก็มีคนไปอั่นคอมเมนต์ว่า อั่นเธอได้เห็ดหลายแท้ ทั้งที่ เอ้า ปะว่า เอ้า เห็ดอยู่นาทีใดน้อบัดนี้เนาะ ไปเห็นเห็ดอันนี้สองสามดอกน้อยๆที่เพิ่นบ่ได้เก็บเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเห็ดมันอยู่ภาพภาพหน้าปกนะ แล้วในในเนื้อหาของเรื่องนั่นน่ะ มีแต่หมาค่ะ หมาจนตลอดจบคลิปเลย นั่นแหละ คิดลิโตนหมาค่ะ คิดแบบว่า โอ้ มันคิดจั่งใดน้อ มันแล่นตามคน เพิ่นย่างอ้อมไปไสมันก็ย่างตาม เพิ่นขี่รถหนีมันก็ยังแล่นตามรถเพิ่นน่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อื้อ ไปหาเบิ่งได้เนาะค่ะ เบิ่งเบิ่ง อันนี้ของป้า บักพริกยังบ่สุกอยู่ค่ะ มันสิเป็นจั่งใดให้ แป๊บหนึ่งนะคะ เร่งไฟก่อน มาบ้านของป้าก็ออกมาแล้วค่ะ นี่เครื่องทั้งหมด บักพริกนี่จะกรอบให้บ่เนาะค่ะ มาแล้วมาแล้ว เพิ่นอั่นเรียกร้อง อยากอยากนั่งหมอนค่ะ อยากให้เอาหมอนจัดที่นั่งที่นอนให้เพิ่นอาบแดด น้องหมาส่งเสียงดังแต่เช้าเลยค่ะ เพิ่นอยากอาบแดด นี่ต้นโทงเทงของป่า มาดค่ะ สิได้กินยอดอยู่บ่คะเนี่ย ความสิหนาวแล้วค่ะ ถอดยอดดีดี ยอดสวยเลย หน่วยสีเหลืองๆค่ะ นี่มันเป็นปลอกเนาะค่ะเนาะ เป็นปลอก ปลูกสิ่งใดได้สิ่งนั้น แต่ว่ามันจะเกิดทันหนาวไหม อันนี้ยางงามเลยค่ะ นี่เอาให้ใบมันติดหลายแน่ ตอนที่เอามาปักนะคะ บ่ต้องลิใบออกหลาย เพราะว่ามัน <laughs> อ่า ถ้าลิใบออกหลายมันก็สิบ่มีแนวรับแสงเนาะเนาะ ผักแพรว ใหญ่ที่สุดก็สิมันต้นโทงเทงเนี่ยนะคะ สลัด ปลูกไม่ไม่เยอะแต่ก็ได้กินเรื่อย สะระแหน่ ก็งาม ถอดยอดดีดีค่ะ ปาได้เฮ็ดชากินย้อนอยู่ ปาพริกทอดออกมา วางไว้ข้างนอกกันค่ะ ให้มันกรอบ เห็ดก็จะเอาลงแกง จะได้เพิ่มเมนูเห็ดนะคะ กินใส่ทอดไข่ใส่ชีสก็อร่อย ยังไม่เบื่อนะคะ คั่วเครื่องหอมแล้ว ก็จะรอให้น้ำเดือดนะ ขาเก้าอี้น้องหมาป่า บ่เที่ยงกัน เดี๋ยวป้าต้องหาแนวห้องก่อนค่ะ เบิ่ง อาบแดดแล้วไล่นั่น อืม ใช้เวลานานพอสมควรนะเนี่ย กว่าจะเดือด ยังไม่เดือดดีเท่าไหร่ อย่าให้หยดนะเนี่ย หยดแล้วนี่ ได้ถูบ้านงานหนักเลย ถ้าหยดใส่พื้น <laughs> หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง ใส่ก้อนนัวลงไปด้วย จะได้นัวเข้าเนื้อปลาด้วย นี่ หน่อไม้ส้มนี่ เอาล้างน้ำร้อนเฉยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความเปรี้ยวมันจะ ออกหมด เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักหน่อย มันจะเดือดให้ไหมเนี่ย นานละ เดี๋ยวค่อยใส่ปลา น้องตัวนั้น อาบแดดสบายใจเฉิบ เดี๋ยวใส่หัวปลาดุกนัวๆนะคะ นี่ หัวปลาดุกหางกลางครบ ใส่ฟืนละค่ะ ดูสิทีนี้ ใส่ฟืนแล้ว เดือดเลย จะได้ใส่ปลาดุกจักเทื่อเนาะคะ นี่ เดี๋ยวใส่ปลาลงไป เห็นไหมใส่ฟืนแล้วเดือดเลย หอมเลยค่ะ หอมเครื่องที่คั่ว แล้วก็บวกหน่อไม้ส้มลงไป ปิดไว้ให้มันหอมค่ะ ให้มันล็อก จะได้สุกเร็ว แต่กับ ไฟอันนี้มันคอยสุกอยู่นะคะ บ่ได้สุกแบบคือเตาไฟฟ้าแบบจวดจาดแบบ สุกเร็วนะคะ ดูหมาตัวนั้นสิ จัดที่นอนให้นอนแล้วไม่แล้ว ยังจะอยากมานอนตรงนี้ ที่นอนบางนั้นบ่ถูกใจ เรียกร้องจะนอนตรงนี้ เอาบัดเนี่ยคันขึ้นได้ เอาบัดเนี่ย นั่น มีการเลือกที่นอนอีก หมาเอ้ย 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 ยังไม่ล้างหน้าเลย อยากอาบแดดกับหูจัก อยากออกมา เรียกร้องให้เปิดประตู เรียกร้องให้จัดหมอนให้ ดูสิเนี่ย คิดถึงหมาป่าตัวนั้นเลย อยากไปอยู่กับคน ตัวนี้ก็อยู่กับคนเนี่ย ดูแลอย่างดีเลยเนี่ย สูตรนี้อร่อย สูตรอีสานนะคะ ถ้าภาคใต้นี่ก็จะเป็นแกงแบบ แกงเหลือง ก็อร่อยไปอีกแบบ สไตล์ใต้ สไตล์อีสานก็ จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ นี่ ปลาดุกนี่ของแซ่บเลยค่ะ กินปลาดุกติดกัน สองมือ ติดๆเลยค่ะ มีเห็ดเราก็ใส่เห็ดไปพร้อม จะได้เคี้ยวกรุบกรุบ กับด้านปลาจักหน่อยนะคะ เพื่อความแน่ใจว่ามัน จะสุก ใส่ฟืนไป อืม ว้าว เนื้อปลาดุกสุดยอด ใส่เกลือนะคะ เกลือสักหน่อย น้ำปลา เปรี้ยวตัดเค็ม ใส่ผงชูรสก็ดีคือกันนะคะ อ่า เพราะว่าถ้าเป็นคนอร์ที่ปาใส่เนี่ยมันก็จะมีรสชาติของ อ่า ชนิดของคนอร์ที่เราใส่นะคะ มันก็จะบ่เป็นรสกลางปานใด แต่ว่าถ้าใส่ผงชูรสเนี่ยมันก็จะ นัว ซึ่งก็จะไม่มีรสชาติของรสหมูหรือรสเนื้อรสไก่นะคะ แต่ความนัวก็ได้คือกัน แต่ว่ามันจะบ่รสชาติกลางคือผงชูรสนะคะ อืม ปาก็จะชิม อืม แซ่บแซ่บ ขาดอย่างเดียวอย่างว่านั่นแหละ ใบแมงลักนะคะ อืม ชิมเห็ดสิ กรุบไหม มีเสียงนกในช่วงเช้าๆค่ะ แต่ตอนนี้ เหลือแต่นกจิบนกใหญ่ไปใช้หมดแล้ว เมื่อกี้เห็นมาเซินอยู่ช่วงแรกๆ ที่ไปเอาของมาวางเนี่ย อืม กรุบเห็ด ได้ละค่ะ สิขอตัวกินกันนะคะบัดนี้ <laughs> ขอตัวกินอาหารเช้าก่อนกับข้าวเหนียวสัก ปั้นใหญ่ๆ ซดน้ำอย่างระวังนะ ของดองน่ะเนาะ ลูกโดด โดดลงไปแล้ว อืม ขาดใบแมงลักก็ไม่เป็นไรนะ อืม แซ่บคือเก่า มาค่ะ หาแนวกินมากิน <laughs> แต่ว่า แต่ว่าปาสิ สิขอ กินคนเดียวนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังร้อน คิดว่าต้องไป ใส่เสื้อตัวน้อยกันนี่ค่ะ ออกมาแต่ตอนหนาวๆ แล้วตอนเช้า อากาศมันเย็นนะคะ ไปเปลี่ยนชุดกินก่อน มาซดแกงหน่อไม้ส้ม ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดหน่อย ร้อนหน่อย ร้อนไปกว่าเก่า ดูเห็ดขาวนี่สิ ขามันใหญ่กว่าดอกนะ อืม เนื้อปลาดุกหอมๆ อืม เหลืองๆ อืม สมอยากค่ะ มาแล้วมาแล้วจอมกวนลงไป กินมือซ้าย <laughs> ไปก่อนค่ะบัดนี้ ไปเปลี่ยนชุดมากินคักๆก่อน ร้อนแล้ว สันปลาดุก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาบรรยากาศอาหารเช้าของปลามาให้เบิ่งนะคะ การทำอาหารเช้า วิถีปลาในต่างแดน เราปิดไว้ก่อน เดี๋ยวไป เดี๋ยวมากินใหม่ บายค่ะ